สื่อสารกันเข้าใจความสัมพันธ์ของคุณจะไปได้ดีนะคะ ซีรีส์นะคะกฎแห่งการแต่งงานให้ประสบความสำเร็จมาแล้วค่ะทุกคนนะคะ อี พี นี้นะคะหน่อยจะบอกในเรื่องของการสื่อสารนะคะ มีความสำคัญมากกับการใช้ชีวิตคู่ของคุณนะคะ การที่เราจะประสบความสำเร็จหรือไม่สำเร็จเนี่ยเราต้องมีพื้นฐานในการเข้าใจนะคะ ทั้งสองฝ่ายด้วยว่า เวลาที่ผู้หญิงกับผู้ชายสื่อสารออกมาเนี่ยจะมีวิธีการสื่อสารคนละแบบ เพราะว่า อ่าเขาเรียกว่าอะไรสมองซีกซ้ายกับซีกขวาของผู้ชายกับผู้หญิงเนี่ยแตกต่างกันนะคะ ผู้หญิงเนี่ยจะเป็นฝ่ายที่ รับอารมณ์นะคะ ความรู้สึกได้รวดเร็วนะคะ มีสมองซีกที่จินตนาการสูงนะคะ ส่วนผู้ชายจะเป็นฝั่งที่ตรรกะนะคะ เพราะนั้นเวลาที่สมมตินะคะ คุณชวนกันไปทานข้าวนะคะ ผู้หญิงบอกว่าอยากจะทานอะไรนะคะ ผู้ชายก็บอกว่า ก็ไปทานตรงนี้สินะคะ แล้วก็ผู้หญิงก็เหมือนแบบว่า อ่าไม่ไม่ชอบอะไรอย่างเงี้ยจริงๆนะคะ ผู้หญิงก็ต้องการให้ ให้คุณผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่แบบว่าใส่ใจความรู้สึกนะคะ ถามเขานิดนึงว่าเธออยากกินอะไร เลือกสิ่งที่เธอชอบมาสิอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ โอเคเขาอาจจะเป็นคนอยากตัดสินใจด้วยซ้ำอะไรประมาณนี้นะคะ ให้เข้าใจผู้หญิงว่าจริงๆแล้วเนี่ย เวลาที่ผู้หญิงพูดอ่ะมันไม่ได้หมายความในสิ่งที่เขาอาจจะพูดตรงนั้นนะคะ มันเหมือนว่าเป็นการซับซ้อนนะคะ แต่ผู้ชายเนี่ยเหมือนเป็นเป็นเพศที่แบบอยากจะแก้ปัญหานะคะ พอ พูดแบบนี้ออกมาอ่ะสมมติผู้หญิงมีปัญหานะคะ อยากอยากจะให้ผู้ชายรับฟัง แต่ผู้ชายก็คิดว่า เอาที่ปัญหาเอาเอาปัญหาที่ที่ทำงานมาพูดให้สามีฟังอะไรประมาณเนี้ยสามีก็บอกว่าทำไมถึงไม่แก้อย่างนั้นล่ะมันก็มองเห็นเห็นอยู่แล้วว่ามันทำแบบนี้จะมาพูดอะไรนักหนาอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมคะแต่ความจริงแล้วเนี่ย ผู้หญิง อยากจะให้ ฝ่ายชายเนี่ยอยากจะให้คนที่เขารักเนี่ยเป็นคนรับฟังเฉยๆจริงๆแล้วเขามีวิธีการแก้ปัญหาเขารู้ว่าเขาจะต้องแก้ยังไงแต่สิ่งที่นะคะผู้หญิงต้องการคือต้องการระบายอยากจะมีคนที่เข้าใจอยากจะมีคนที่คอยเป็นเพื่อนเขาในช่วงจังหวะที่เขามีปัญหาอะไรแค่นั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราเข้าใจนะคะถ้าผู้ชายเข้าใจผู้หญิงก็เวลาที่เขาผู้หญิงถ้าถ้าถ้าไม่บ่นมากถ้ามีช่วงจังหวะที่เขาอยากจะระบายอยากจะพูดในสิ่งที่เขาเก็บอัดอั้นอะไรอย่างเงี้ยก็ฟังเธอนิดนึงเขาจะได้แบบอารมณ์อารมณ์เย็นลงอะไรประมาณนี้นะคะส่วนนะคะผู้หญิง ก็ต้องเข้าใจผู้ชายถ้าผู้ชายแบบว่าตอบกลับมาอาจจะเป็นเพราะว่าผู้ชายเป็นเป็นแบบว่าเพศที่แบบเป็นเป็นตรรกะไงนะคะคือคิดอะไรก็อยากจะแก้ปัญหาเลยอะไรประมาณนั้นนะก็ก็ให้เข้าใจทั้งสองฝ่ายแล้วกันนะคะว่า แต่ละคนมีการสื่อสารที่แตกต่างกันนะคะผู้หญิงก็จะค่อนข้างซับซ้อนนิดนึงแต่ว่าผู้ชายก็จะแบบ คือ ไม่ทันคิดอะไรประมาณนี้นะคะเห็นปัญหาตรงหน้านะคะก็อยากจะแก้ไปเลยก็เลยพูดออกไปโดยที่ไม่ไม่ได้สนใจความรู้สึกของผู้หญิงเพราะว่าผู้หญิงจะคิดอะไรที่มันซับซ้อนมากไปกว่านั้นนะคะพอเราเข้าใจตรงนี้นะคะว่าพื้นฐานของแต่ละคนเนี่ยเป็นแบบนี้ผู้หญิงกับผู้ชายแตกต่างกันนะคะเราก็จะมีความที่จะยอมรับฟังฝ่ายตรงข้ามมากขึ้นนะคะจะใจเย็นลงนะคะจะไม่ทะเลาะกันนะคะจะเข้าใจและสุดท้ายเราจะสามารถเปิดอกคุยกันนะคะได้ได้แบบราบรื่นและสุดท้ายความสัมพันธ์ของคุณมันจะยั่งยืนมันจะไม่ แตกหักจากเรื่องเล็กๆน้อยๆเพราะสุดท้ายแล้วปัญหาเล็กน้อยๆนะคะมันเกิดขึ้นจาก คือปัญหาใหญ่ที่คุณเลิกกันหรือคุณมีปัญหากันเนี่ยมันเริ่มจากการสื่อสารในเรื่องเล็กๆน้อยๆอ่ะเหมือนว่าวันนี้จะกินอะไรเนี่ยก็สามารถทำให้คนเราเนี่ยสามารถมีปัญหากันได้เลิกกันได้ก็มีทะเลาะกันเรื่องใหญ่ก็ก็มีนะคะจากการที่ถามว่าจะกินอะไรนะคะด้วยความไม่เข้าใจของผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนะคะในการพูดนั่นเองนะคะก็ฝากไว้เท่านี้นะคะการสื่อสารสำคัญมากนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะเจอกันใน อี พี ถัดไปค่ะ